ท่านผู้ชมฮะ วันนี้สิงห์จะพาท่านผู้ชมไปดูวัดศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งของเมืองลาวนะครับ ท่านผู้ชมไปกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สิงห์จะพาท่านผู้ชมไปที่เมืองหลาแขวงอุดมไซนะครับ เพื่อไปที่วัดพระเจ้าสิงห์คำเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสองฟากทางระหว่างทางไปเมืองหลานะครับพี่น้อง คือบรรยากาศที่เนี่ยยังคงแบบดั้งเดิมมากเลยนะ ยังมีวัวมีควายอะไรทำการเกษตรนะ ซึ่งเอาจริงๆนะพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ที่ยังมีควายที่อยู่ตามท้องทุ่งนาแบบเนี้ยแบบหารู้ยากนะ อยู่ในประเทศลาวก็แต่ละแขวงแต่ละแขวงก็หารู้ยากนะแบบเนี้ย คือจริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยมีหาไม่ค่อยมีแล้วแบบเนี้ย ซึ่งเป็นตัวเมืองเล็กๆอีกตัวเมืองหนึ่งของแขวงอุดมไซเนาะตั้งอยู่ทางภาคเหนือของลาว ซึ่งไปทางพงสาลีเนาะ สาเหตุที่สิงห์มาเมืองนี้ก็คือสิงห์อยากมากราบพระเจ้าสิงห์คำเนาะ ซึ่งเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศลาวของเมืองลาวเนาะ ซึ่งที่เมืองลาวนับถือนับถือกันหลายเนาะ อย่างเช่นวันสงกรานต์หรือว่าขอพรในหน้าที่การงานเอ่ยในการเงินเอ่ยอย่างนี้คนลาวเขาจะมา นี่ก็จะเป็นตลาดชุมชนของเมืองหลานะครับพี่น้อง เป็นเมืองเล็กๆที่อ้อมรอบด้วยภูเขา ตอนนี้สิงห์ก็จะถึงวัดแล้วนะท่านผู้ชม วัดที่สิงห์ตั้งอกตั้งใจขี่รถมา ยี่สิบ กว่ากิโลเนาะ มาจากเมืองชัย เพื่อมากราบพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งอยู่ที่แขวงอุดมไซนี่แหละ ตอนนี้สิงห์กำลังจะเข้าไปที่วัดนะท่านผู้ชม ตอนนี้สิงห์ก็ถึงวัดแล้วนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะสวยงามแค่ไหน จะสมกับการเดินทางมาไกลไหม โอ้โอ้ได้อยู่นะท่านผู้ชม บรรยากาศดูเงียบสงบเนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่ท่านผู้ชม อ่ะ เราเตรียมเข้าไปข้างในกันเลยเนาะ ท่านผู้ชมตอนนี้สิงก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะวัดพระเจ้าสิงห์คำอ่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองลาวอีกองค์หนึ่ง อีกวัดหนึ่งเนาะเว้ารวมเว้าโดยเฉพาะก็คือชาวเมืองดา ชาวเมืองไซแขวงอุดมไซเนาะ คนที่อยู่ทางแขวงอื่นๆบ่ว่าจะเป็นแขวงอ้อมข้างหรือคนอ่าต่างประเทศเนาะเขามาเขาก็จะมักมาขอพร เมื่อได้เขาได้มาแขวงอุดมไซเนาะเนื่องจากว่ามันก็บ่ได้ไกลจากแขวงอุดมไซปานใดท่านผู้ชม ใช้เวลาในการเดินทางเข้ามาที่วัดนี้ประมาณ สามสิบ นาที จากเมืองไซเข้ามา ได้ยินเขาบอกว่าวัดตัวนี้เนาะสามารถขอพรได้ทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นการค้าการขายเอ่อหน้าที่การงาน ความฮักอีหยังต่างๆ วัดตัวนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์บางคนเขาขอก็เกิดผลแท้เห็นแท้เนาะก็มีการมาแก้วะแก้บนก็หลายคน โดยเฉพาะก็คือคนในขงเขตใกล้ๆแขวงอุดมไซเนาะอย่างเช่นแขวงหลวงน้ำทา แขวงพงสาลีบ่อแก้วจั่งซี้เขาเจ้ามักมาหลาย ท่านผู้ชมตอนนี้สิงห์ก็เข้ามาอยู่ที่ในโบสถ์แล้วนะในสิมแล้วเนาะนะตัวนี้ตัวนี้ที่บอกว่าพระเจ้าสิงห์คำท่านผู้ชมอ่านี่บรรยากาศโดยรอบรอบรอบของวัดเนาะคือเงียบมากเลยนะท่านผู้ชมนะเงียบยินแต่เสียงนกเสียงกาอืมนี่นี่เป็นข้างๆทางด้านข้างของวัด การวัดนี้น่าจะมีอายุนานเติบนะ นานพอสมควรอยู่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเดี๋ยวสิงห์จะเดินถ่ายรอบๆบรรยากาศ รอบๆวัดนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงนะนี่ดูจากลักษณะของโบสถ์นี้ จากสิมนี่ก็น่าจะอายุเก่าแก่พอสมควรนะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งจะสร้างขึ้นนะโบสถ์หลังใหม่สิงห์จะเดินไปข้างหลังวัดนะครับพี่น้อง เพื่อถ่ายบรรยากาศ ชุมชนของเขาหรือว่าเมืองของเขาเนาะ เป็นตัวเมืองหนึ่งที่ตั้งอ้อมรอบด้วยภูเขานะท่านผู้ชม ตัวเมืองเล็กๆ ดูเงียบสงบแบบ slow slow อะ slow life อะ นี่เป็นเมืองของเขานะท่านผู้ชม เนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตามสิงห์มาสังเกตดูแล้ว เมืองของเขาน่าจะยึดถือการเกษตรเป็นหลักนะท่านผู้ชม อย่างเช่นปลูกผักทอง ปลูกมะโม ปลูกพริก ปลูกมะเขืออะไรพวกนี้ ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม อี พี นี้ก็มีแต่พระเนาะ เนื่องจากว่ามาวัดเนาะ ก็ต้องได้ถ่ายที่วัด ถ่ายบรรยากาศที่วัด แล้วก็ดูการออกแบบการดีไซน์ของเขามันเป็นยังไงนะ การออกแบบการดีไซน์ของวัดก็วิจิตรมากเลยนะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นศิลปะที่อีกชิ้นหนึ่งที่สวยงามมากเลยครับ โดยเฉพาะพระเจ้าสิงห์คำนะ คือสวยงามมาก
ส้มนี่เป็นบ้านเป็นเมืองเขาเนาะ เป็นเมืองน้อยๆที่อยู่อ้อมรอบภูเขาพี่น้องเอ้ย เมืองหลาเนาะ เมืองหลา ซึ่งเป็นนอนอยู่ในตัวเมืองหนึ่งของแขวงอุดมไซพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่นี่นี่ตามเบิ่งนี่นี่ประชาชนอยู่ในเมืองนี่ก็ยังยึดถือการเกษตรเป็นหลักนะ โดยเฉพาะเป็นการปลูกพืชปลูกผังแล้วก็เลี้ยงสัตว์
ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ข้างหน้าวัดนะ อยู่ที่อันนี้มันเขาเอิ้นสายน้ำภาคเนาะ น้ำภาค เดี๋ยวสิงจะขึ้นไปถ่ายอยู่จุดอีกจุดหนึ่งเนาะ สายแม่น้ำภาคไหลมาจากตีนภูตีนเขาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเมืองแบบดูเงียบสงบเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติแบบเรียบง่ายที่สุดในบรรยากาศนะ ถ้าผู้ใดเบื่อในเมืองนี่มาอยู่จังซี่นี่พอดีเลย พอดีแม่นเลยท่านผู้ชมนี่เมืองเพิ่นนะ ท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้สิงก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ อ่า ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ให้สิงห์เด้อท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้สิงห์ได้เฮ็ดคลิปต่อๆๆๆๆไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รู้ได้สัมผัส